สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ ผมยังคงอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับ อยู่ในกรุงไทเป ตอนนี้เราออกมาจากนานกัง Exhibition Hall นะครับ ที่จัดงาน COMPUTEX สองพันยี่สิบสาม นะครับ ผมเดินทางมาที่กลางเมืองตรงนี้ถ้าดูใกล้ๆ โอ้ ตึกนี้บัง เราจะเห็นตึกโตไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คืออยู่ center city ของเขาเลยนะครับ ตรงกลางตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์กลางของห้างสรรพสินค้า ซึ่งเรายืนอยู่ตรงสี่แยกพอดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีห้างสรรพสินค้าเต็มไปหมดเลย ห้างนี้เป็นบรีสห้างนี้เป็นชินกงมิสุโกชินะฮะ ก็ ACER นะครับเขาได้มาตั้งเป็น ACER Downtown Showcase ครับ เป็น Pop-Up Store ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ เผื่อที่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะไปเดิน COMPUTEX ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับรู้ว่าบูธ ACER ในนานกัง Exhibition Hall จะมีอะไรบ้าง ตรงนี้กลางใจเมืองชาวไต้หวันทุกคนเนี่ยจะได้เห็นที่นี่แน่นอนนะฮะเขาทำอย่างนี้ทุกปีนะ เท่าที่ผมจำได้เวลาเรามางาน COMPUTEX ในแต่ละปีนะครับ ACER จะมี Pop-Up Store แล้วไม่ได้มีแค่ Pop-Up Store ตรงกลางตรงนี้ตรงเดียวนะครับ มีปีกนู้น มีปีกซ้ายและปีกขวาด้วย เดี๋ยวพาไปดูทีละปีก อันดับแรกเราเข้าห้องใหญ่ก่อนนะครับ ไปดูว่าผลิตภัณฑ์ที่มาโชว์ ผมเดาว่าน่าจะคล้ายๆกับที่เราดูในบูธแหละ แต่คราวนี้เนี่ยเขาก็จดตกแต่งให้แตกต่างออกไปยิ่งขึ้นนะครับ ไปดูกันครับ เข้ามาข้างใน Pop-up Store ของเขานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเขาตกแต่งคล้ายๆกับบูธในงานที่ COMPUTEX เลยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง โซน ก็จะมีโซนที่เป็นทั้ง Predator ที่เป็น Gaming นะครับ กับโซนที่เป็นโซนผลิตภัณฑ์ของ ACERPURE นะครับ ก็จะเป็นแนวรักโลกนะฮะผสมผสานกันอยู่ในที่เดียวเลย ผมเห็นอุปกรณ์หนึ่งอันนี้สะดุ้งมากตกใจมากนะครับ ชื่อว่า Sun Curva กับ Energy Storage Energy Management อันนี้เหมือนกับแบบว่ารับสัญญาณรับกระแสไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วมา store อยู่ในนี้ นี่มีผลิตภัณฑ์ ACER แบบนี้ด้วยนะครับ เหลือเชื่อมากๆนะฮะ โซนด้านนี้ก็จะเป็นอาหารว่าง ซึ่งเขาจัดงานเสร็จแล้วทุกคนกินกันไปหมดเรียบร้อย <laughs> แต่เราจะมาดูผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับในบูธเลยนะ แต่ว่าดูอีกรอบแล้วกันสนุกนะฮะ นี่คือ Velo Series นะครับของ ACER Aspire นะครับ ก็จะมี สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ มีขนาดจอให้เลือกนะครับ ดูวัสดุที่เขาใช้ครับ จะเป็นวัสดุแบบรีไซเคิลด้วยนะ ตัวนี้น่าจะเป็น Blue Marina Blue Design นี่นะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นพลาสติก พี ซี อาร์ นะครับ ซึ่งจะเป็นพลาสติกที่ขั้นตอนการผลิตก็ใช้ก่อให้เกิดคาร์บอนน้อย แล้วก็ยังสามารถรีไซเคิลได้ง่ายและสะดวกด้วยนะครับ พลาสติกส่วนใหญ่รีไซเคิลได้ยาก แต่อันนี้รีไซเคิลได้นะครับ เดินมาทางนี้ครับ เราเตอร์รุ่นยอดนิยมที่เราแนะนำไปแล้ว ผมอธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ดูไปดูได้ ACER Connect Vero ดับเบิลยู หก เอ็ม เป็นเราเตอร์ตัวแรกที่ใช้วัสดุรักโลกนะฮะ ก็ใช้เป็นพลาสติก ซี พี อาร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันนะฮะ ใช้เสร็จแล้วหมดอายุแล้ว คุณเอาไปทิ้ง พลาสติกตัวนี้จะสามารถนำไปรีไซเคิลได้นะครับ แม้แต่ตอนผลิตเขาก็รักโลกด้วยเช่นกัน โซนทางด้านนี้ก็จะเป็น Acer Swift นะครับ เป็นตระกูลแล็ปท็อปที่หลายคนชื่นชอบนะครับ คนที่เป็นแฟน Acer ในประเทศไทยก็ชื่นชอบนะครับ มีทั้ง Swift Go สิบสี่ มี Swift เอ็กซ์ สิบสี่ นะครับ แล้วก็ Swift เอท สิบหก นี่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะฮะ เป็นจอ โอ แอล อี ดี Display ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ค่าสี ดี ซี ไอ พี ทรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะ นะฮะ ใช้ทำงานได้เลยนะครับ ตกแต่งภาพทำงานได้เลย สเปคก็ดี เป็น Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ยู นี่นะฮะ แต่ถ้าตัวที่ขายในบ้านเราจะเป็น เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ Ryzen เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ชิปกราฟิกจะเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะฮะ สเปคบ้านเรากับที่เมืองนอกก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่จะได้รูปทรงแบบนี้เลยนะครับ นี่ Swift เอท สิบหก นี่ตัวนี้มี สอง ตัวนะฮะ มี สอง รุ่นให้โชว์นะครับ ส่วนทางด้านนู้น เดี๋ยวผมให้ภาพ insert ให้ดูนะครับ ก็จะเป็น gaming ตระกูล gaming นะครับ Predator Titan สิบหก นะ วางโชว์อยู่ตรงนี้เลย ใครที่สนใจโน้ตบุ๊กประเภท gaming ก็ แวะมาดูได้ แวะมาลองสัมผัสตัวจริงได้นะครับ หลายคนให้ความสนใจมากดูฝั่งทางนู้นเนี่ย คนจะมุงเยอะเป็นพิเศษ คุณผู้ชมดูเห็นไหมฮะ คนแน่นเป็นพิเศษ ฝั่งผมนี่โล่งเลย <laughs> คุณผู้ชมครับ ตรงมุมของ Predator ที่เป็น gaming นะครับ จะมีมุมหนึ่งที่เป็น ทรี ดี Gaming ก็คือนำเอาหน้าจอที่เป็น ACER SpatialLabs นะครับ มาโชว์ตรงนี้ครับ จะเป็นรุ่นที่เป็น Edition ทั้งเป็นโน้ตบุ๊กแล้วก็เป็นจอ คุณจะได้เล่นเกมแบบ สาม มิติ โดยที่ไม่ต้องใส่แว่นตรงนี้ด้วย นี่เป็นไง ตื่นตาตื่นใจมาก ดูสาวๆเล่นนะฮะ นี่เป็นไง โอ้โห เราถ่ายด้านข้างนี่มองไม่เห็นนะ อ่า แต่ต้องต้องมาดูจอจริงถึงจะเห็นได้ นะครับ หลายคนชอบมากนะครับ ตื่นตาตื่นใจมาก สุดยอดเลยนะครับ แบบเป็นโน้ตบุ๊กก็มีตัวนี้ นะฮะ นี่คือ Helios ทรี ดี SpatialLabs Edition นะฮะ เป็นตัว Helios สิบห้า นะครับ ถ้าเป็นจอเฉยๆก็มี SpatialLabs View นะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีผลิตภัณฑ์ในตระกูล Vero Series นะครับของ Acer นะครับ ซึ่งเป็น วัสดุแบบใช้ Ocean Plastic ครับนะเป็นพลาสติกที่เก็บได้จากท้องทะเลนะครับ ก็คือเราช่วยเหลือธรรมชาติไปด้วยนะครับ หรือฟื้นธรรมชาติไปด้วย แล้วพลาสติกเหล่านี้ถูกมารีไซเคิลทำมาเป็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้ นี่นี่พลาสติกแบบนี้นี่นะฮะเป็นชิ้นเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ นี่เป็นก้อนอย่างนี้ รวบรวมออกมานะครับแล้วมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ Vero Series นะครับ นี่ครับมีหลากหลายเลยมีทั้งกระเป๋ามีทั้งโอ้ซองเอกสารนะครับ sleeve case มีคีย์บอร์ดก็มีเมาส์ก็มีนะครับโอ้หลากหลายมากๆกระเป๋าเป้ดีไซน์สวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้คือ pop-up ตรงกลาง เดี๋ยวเขามีอีกสองข้างนะฮะปีกซ้ายกับปีกขวาเดี๋ยวเราไปดูปีกซ้ายกันก่อนไปครับ จาก Pop-up Store ที่เป็น showcase ตรงกลางนะครับเรายังมีปีกอีกสองข้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะเดินมาถึงตรงปีกด้านซ้ายนี่เราจะเจอตรงนี้ครับเป็น ทรี ดี เป็นภาพปริ้น ทรี ดี ซึ่งเราจะต้องไปยืนตรงตำแหน่งแล้วถ่ายออกมาเนี่ยจะเหมือนผมอยู่ในภาพนั้นแล้วก็ดูหวาดเสียวนะครับนี่กล้องอยู่ตรงนี้ครับกล้องอยู่ตรงนี้เขาบอกไว้ แล้วผมมายืนตรงนี้คุณผู้ชม ชุบนี่ มุมมองออกมาเป็นไงครับอ้ายเกือบหล่นแล้วเหมือนอยู่ในอวกาศ Predator <laughs> สวยงามสวยงาม ต่อกันเลยครับ โซนที่เป็น pop-up ด้านซ้ายนะครับ showcase ของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มต้นจากโซนที่เป็น Predator เป็น gaming ก่อนนะบรรยากาศ gaming มากๆนี่ฮะตรงนี้ครับจะมีเป็น cockpit นะฮะเล่นเกมรถแข่งอยู่ตรงนี้นี่คือ ACER Speed Go สนุกสนานเลยนี่เรียบร้อยครับ ชนรั้วหน้าแหกเรียบร้อยนะฮะ ตัวแรงของปีนี้คือ Predator Orion X นี่ตัวนี้ครับ เป็น พี ซี Gaming เครื่องจิ๋วๆแค่นี้เองมีตัวเครื่องจริงอยู่ตรง pop-up ตรงกลางนะครับตัวตรงกลางเดี๋ยวผมเก็บภาพ insert มาให้ดูจะเป็นเครื่องจิ๋วๆเลยขออนุญาตอ่านสเปคนิดนึงเมื่อกี้ถ่ายรูปมานะฮะตัวนี้คือจะเป็น พี ซี Gaming ขนาดไซส์จิ๋วมีหูหิ้วด้วยนะเนี่ยหูหิ้วเราสามารถหิ้วไปที่ไหนก็ได้หรือไปแขวนที่ไหนก็ได้ไปไปติดตั้งได้ด้วยนะติดตั้งจากด้านบนของกำแพงบ้านก็ได้แล้วชิ้นส่วนเนี่ยเป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำอัดสเปคมาแบบเต็มๆเลยนะครับเลือกได้ตั้งแต่ Core ไอ ห้า ไปจนถึง Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค เอส ตัวท็อปสุดเนี่ย speed clock อยู่ที่ หกจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์เลยนะโอ้เรียกว่ามาเต็มนะครับ แรมนี่ก็ได้ ดี ดี อาร์ ห้า ห้าพันหกร้อย นะฮะ bus ห้าพันหกร้อย หกสิบสี่ กิกนะครับแล้วก็การ์ดจอเลือกได้ตั้งแต่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ไปจนถึง สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เลย อาร์ ที เอ็กซ์ NVIDIA โอ้โห สุดสุดจริงๆสุดในรุ่นนะ มีตัวจริงให้ดูด้วยแต่ตรงนี้มีแต่ป้ายนะครับนะฮะแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ด้าน gaming อีกหลายรุ่นของ ACER นะครับนี่มี เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด ยู ตรงนี้เป็นจอจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็นี่ Orion เจ็ดพัน อันนี้เป็นซีรีส์ที่ออกมานานแล้วนะครับตัวนี้นะฮะก็ยังโชว์ยังขายอยู่อ่าตัวนี้เป็นตัวที่กำลังจะเข้าไทยนะครับก็คือ Predator Titan สิบหก ที่ผมได้พูดถึงไปนะครับตัวนี้ก็กำลังจะเข้าไทย แล้วฝั่งนี้เขาจะมี เกมที่ Acer ร่วมโปรโมทอยู่ Predator ร่วมโปรโมทอยู่นะครับ ก็คือ Redfall นั่นเอง แล้วเขามีเป็นคอสเพลย์ด้วยนะ มีทีมมาแล้วถ่ายรูป แอคชั่นเก๋ๆ เป็นตัวละครอยู่ในเกม Redfall นะครับ สนุกสนานเลย ทะลุจากโซนของ Predator นี่เขายังไม่จบแค่นี้เขามีอีก เราเดินมาทางนี้ โอ้โหพัดลมไอ้น้ำนี่เปียกได้เลยนะเอ้ยจริงๆฝนตก <laughs> นะฮะโซนนี้ครับ เป็นโซนของ ACERPURE นี่แหมฉีกอารมณ์ฉีกบรรยากาศน่าดูนะฮะขออนุญาตหลบฝนฝนตก ภาษาจีนเขียนว่าอะไรไม่รู้ผมแปลไม่ออกนะครับ แต่เขาจะเป็นเกมเป็นจออยู่ที่พื้น แล้วให้เราเอาเครื่องดูดฝุ่นของ Acer นะครับ มาดูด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 เก็บคะแนน <laughs> เก็บคะแนนเป็นเกมให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมามาเล่นได้นะครับ ก็สนุกสนานดีแล้วมีภาพประกอบให้นะฮะผมไม่เล่นหรอกเดี๋ยวเปลืองเวลานะครับ พามาดูผลิตภัณฑ์ของ ACERPURE ดีกว่า นี่ตรงนี้ครับ เริ่มต้นตั้งแต่เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ตัวพัดลมกระจายอากาศ พัดลมตัวนี้ดีมากนะ ลมแรงแล้วก็ลมแบบมัน beam อะลมมัน beam มันยิงได้ไกลมากขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วมันหมุนปรับขึ้นลงได้ด้วยนะฮะปรับองศาขึ้นลงได้ด้วย ผมชอบมากใช้อยู่ที่สตูของเรานะฮะรวมไปถึงเครื่องฟอกอากาศนี่นะฮะนี่เครื่องฟอกอากาศโอ้โหสวยงามนี่ตัวนี้ตัวนี้กระจายแรงลมกระจายความสะอาดได้ด้วยนะฮะ ACERPURE Pro Vero นี่โอ้โหตัวนี้ตัวนี้ Pro ยู วี ซี ด้วยมีมีการใช้แสง ยู วี ฆ่าเชื้อด้วยนะฮะแล้วก็ที่มุงมุงมุงกันอยู่ด้านโน้นนะครับ มีผลิตภัณฑ์จาก ACERPURE เยอะแยะเลยนะครับ มีทั้งเครื่อง พี ซี มีโอ้ยมีแผงโซล่าอยู่นั้นด้วยเอาไปทำอะไรอ่ะเอาไปทำอะไรอ่ะงงเลย มีเครื่องทำน้ำดื่มนะครับ เครื่องกรองน้ำ Acer Aqua ACERPURE Aqua นะครับนี่นี่นี่อ่ะดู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 อาเจกอาซิมเขากำลังตื่นเต้นว่าแบบเฮ้ยเรากรองด้วย Acer เลยนะ จะซื้อแล้วจะซื้อแล้วแกจะซื้อแล้วแกอยากได้แล้วโอเคเย้ยังเหลืออีกปีกหนึ่งนะครับ ปีกนี้เป็นปีกซ้ายยังเหลืออีกทางด้านหนึ่งทางขวา เดี๋ยวเราเดินทะลุไปทางนู้นเลยไปดูนะครับไปครับ มาทางด้านปีกขวาของ Downtown Showcase นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของสกูตเตอร์ไฟฟ้ากับ e-bike นะครับ ที่เป็นยี่ห้อชื่อรุ่นว่า อี บี <laughs> นะฮะนี่นี่มีการทดลองขับด้วยนะฮะนี่เขาจะให้คนที่สนใจมาทดลองขับ ซึ่งก็จะมีตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นให้ดูนะฮะอ่ะเรามาดูกันฮะนี่พอให้ขี่นิดเดียวนะ ตรงมานิดเดียว <laughs> อย่างตัวนี้คือ Explorer Lightning สาม นะครับ ตัวนี้ผมน่าสนใจมากที่สุด โห นี่ตัวนี้เลย นี่คือสกูตเตอร์ไฟฟ้า Predator Extreme หูยทรงแบบโคตรซิ่งอ่ะ คุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยมันอันนี้มันยืนยืนสองขาอย่างนี้เลยนะยืนอย่างนี้เลยนะ ยืนอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหเจ๋งมากอ่ะ ดูดีมากน่าจะแรง ความแรงเราไม่รู้สเปคเลยภาษาเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับแต่ความแรงน่าจะดีมากเลยนะฮะ ไม่บอกราคาด้วยแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นี่คือ ACER อี เอส สาม Series นะฮะตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไต้หวันดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน อ่าไม่แพงไม่แพงมีเครื่องออกกำลังกายด้วย Acer Equinox <laughs> ออกเสียงไม่ถูกเลย Equinox สองหมื่นหกพัน บาทครับอุ้ยมีโต๊ะอย่างนี้เลยนั่งทำงานได้ นะฮะหรือว่าเล่นเกมก็ได้นะครับแล้วก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะฮะไปในตัวเลยอูดีมากส่วนตัวนี้ครับนี่คือ อี บี อี บี อี บี โอ้ผมเห็นราคา อี บี แล้วนะครับ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ไอ้แปดร้อยดอลลาร์ไต้หวันขอโทษ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน นะ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ อี บี เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับสเปคไม่ต้องพูดถึงอ่ะเราหลบทางเขาหน่อยหลบทางเขาหน่อยเขาจะลอง นะฮะเดี๋ยวเขาจะเกิดการชนกันเกิดขึ้น ช่วยแบกหน่อย <laughs> แต่ทรงดีนะทรงดี อ่าไม่เคยขี่สกูตเตอร์สิสายใช่ <laughs> โอ้ไม่เคยขี่นี่เฮ้ยทรงดีมากอ่ะ ผมชอบมากนะออกแบบดีมาก อ่าแล้วข้างในนี่น่าจะเป็น monoshock เนาะ นะน่าจะเป็น swing arm monoshock อยู่ข้างใน หรือไม่มีโช้ค โอ้ arm เดี่ยวด้วยอย่างเท่นะครับ โซนนี้ก็เจ๋งดีนะครับตกแต่งสวยงามนะครับเราเดินทะลุไปด้านนู้นเขาจะมีเป็น display เรื่องเกี่ยวกับรักโลกสักนิดนึงนี่ฝั่งนี้ นะฮะ เหมือนกับเป็นคำถามว่า คุณ รักษาสิ่งแวดล้อมแค่ไหนนี่นะฮะเอาพลาสติกมาตกแต่งแบบนี้เลยนะครับสวยงามเลยนะฮะ Make your green mark นี่นะฮะภาษาอังกฤษที่เขาแปะไว้นะฮะเป็น เป็นเรื่องของการรักโลกนะครับกำจัด ขวดพลาสติกที่ถูกทิ้งนะฮะลดการใช้แล้วก็นำมารีไซเคิลให้ได้มากที่สุดนี่คือปีกฝั่งขวาครับ ออกมาอีกด้านหนึ่งเพิ่งรู้ว่าเขาตกแต่งไม่เหมือนกันสองด้านนะครับอันนี้คือหอตรงกลางโอ้สวยเดียวฝั่งนี้นี่คือแบบดูรักโลกมากๆนะครับ ACER Downtown Showcase นะครับน่าจะไม่ต้องปิดพร้อมๆกันกับ COMPUTEX สองพันยี่สิบสาม นะครับตรงนี้เป็นกลางใจเมืองเป็นห้างสรรพสินค้าด้วยเพราะฉะนั้นเขาน่าจะอยู่ได้ยาวนานกว่านั้นนะฮะถ้าช่วงนี้ใครมาที่ไต้หวันนะครับมาที่กรุงไทเปก็แวะมาตรงบริเวณนี้นะครับใกล้ๆกับหนึ่งศูนย์หนึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าไทเป City Center นะครับถ้าคุณมาแล้วเจอนี้คุณแวะเข้ามาดูได้นะครับมาสัมผัสกับบรรยากาศแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆกับแนวคิดแนวคอนเซปต์ของ ACER นะครับซึ่งมีทั้ง gaming แล้วก็มีทั้งเรื่องของความรักโลกด้วยนะครับเจอกันได้นะครับถ้ามาที่นี่อ่ะไม่เจอดิผมกลับก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ล้ำหน้าโชว์